โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในช่อง ChinperX นะครับก็วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นบทบาทแฮกเกอร์นะครับบทบาทแฮกเกอร์เป็นบทบาทที่ผมไม่ค่อยจะได้เล่นเลยนะเพราะว่ามันต้องยืนประจำจุดอยู่นิ่งๆนะครับมันไม่ได้เดินไปทั่ว map เลยนะแต่ว่ามันต้อง อยู่จุดจุดหนึ่งอะที่ในห้องแอดมินอะมันต้องอยู่แบบ อยู่ยืนนิ่งๆแล้วก็รอคนอื่นมาปาดอะไรประมาณนี้ มันก็เลยเป็นบทบาทที่ผมไม่ค่อยจะได้เล่นเลยนะครับแต่ว่าก็อัพเป็นระดับ
ทุกสิ่งสามารถถูกแฮ็กได้
epic มานะครับ
และทุกคนก็ด้วย
อันนี้ผมก็อัพเป็นอัน skill ที่2มานะครับ มันสามารถดูแบบ real time ได้นะว่าทุกคนอยู่ตรงไหนนะครับไปเดี๋ยวเราลองไปเล่นแฮกเกอร์ในโหมดลง rank ดูนะครับ ไปเลย ผมเอาบัตรเดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาบัตรมาแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าผมไม่ได้ใส่บัตร <laughs> ผมก็ว่าอยู่ทำไมผมไม่ได้เป็นบทบาทแฮกเกอร์ผมไม่ได้ใส่บัตรมา โอเคอันนี้ตาที่2นะครับมาเดี๋ยวมาดูตาที่2ว่าผมจะได้เล่นหรือเปล่านะ ตานี้ไม่มีตอกบัตรด้วยเดี๋ยวเราไปแก้ไฟก่อนแล้วกันนะครับ ตานี้มีแบ็กแจ็คด้วยอ่ะโถเอ้ยถ้าไม่มีแบ็กแจ็คมันก็จะดีไปกว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้มันมีแบ็กแจ็คอ่ะ ตอนนี้ผมสามารถดูชีพจรคนอื่นได้แล้วใช่ไหม ยังไม่ได้หรอ เฮ้ยใครเต้น เอ้า มีคนตาย มีคนตายว่าสีเงินอะสีเงินเป็นแน่ๆ โอ้ตายไปถึง2คนเลย
อืม รู้บทส้มแล้วอ่ะส้ม อ้าวส้มตายหายไปได้ยังไงวะ ไอ้เหี้ยส้มไปแอบอยู่อ่ะ แต่ว่าอยู่รอดตายแล้วดิ่งอ่ะ
มิ้นกับ
ว้ายมันกลับห้องไงสัตว์ กูนายอำเภออ่ะเออเดากูมาเลย เออ เอาไอ้ข่าวไปนะ ถ้าบอกว่ามิ้งกลับแนวข่าวไปเลย
เมื่อกี้ผมสืบศพแล้วเอาเงินไปไอ้เงินไปไอ้เงินปาดเมื่อกี้ผมสืบศพแล้ว สืบศพไอ้เขียวนะเมื่อกี้ เอาเงินไปครับ
เอ้ยอะไร เงินอะไรผมอยู่ห้องแอดมินเนี่ยผมดูกล้องอยู่
มันชี้เงิน
อย่าล่อผมดีเอ้ยใจเย็น
มันชี้เงิน
ไม่ใช่แล้วมันปั่นแล้วมันปั่นแล้วผมอยู่ห้องแอดมินน่ะ
ผมสืบแล้ว
ไม่บอกบทไม่ได้ด้วย
เอาเงินไปเลยผมสืบแล้ว
อย่านะ เอ้ย
เดาว่าหรือว่ามันเป็นอาจารย์ทุกคน
งั้นเอาแดงตามผมด้วยนะเอาแดงตามผมด้วยนะ
ไม่ใช่หรอใช่อาจารย์หรือว่าอาจารย์วะ เฮ ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ว่าเงินไปแล้ว มาดาวน์โหลดต่อแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรามีแฮกชั้นนำนะ มันไม่ต้องไปแฮกไอ้ตรงดูแอดมินก็ได้ใช่ไหมไม่รู้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนอะถ้ากดตรงนี้อ๋อมันต้องกดอันนี้ก่อนเฮ้ยนี่ไงมันไม่ต้องไปแฮกตรงนั้นก็ได้ <laughs> มันไม่ต้องไปแฮกตรงโต๊ะครับ สวย ตรงไหนบ้างอ๋อ สุดยอดไปเลยมันไม่ต้องไปแฮกตรงโต๊ะครับทุกคน อ๋อนักมายากล
เอาใครเลือกเอาจะเอาใครจะเอาขาวไหม
ไม่รู้อ่ะผมเอาแฝงออกไปหนึ่งตัวแล้วครับชมพู เมื่อกี้ใครบอกใครยิงนะ
ไม่ชมพูมันไม่โดนหรอกมันเป็นในมายากลว่ะ
อ๋อเป็นมายากลใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมันเพิ่ง ถอดร่างอ่ะและน้ำตาลก็หมดเลยเอาขาไปแล้วได้ กูขำที่ตายเลย
มายากล
ไอ้ชมพูไม่ถอดร่างไอ้น้ำตาลหมดเลย
สีขาวน่าสงสัย
เฮ้ยไม่เชื่อผมไม่ใช่ขาว ผมมันนี่ผมอันนี้บอกเลยนะเกาะขาวอยู่ขาวยังไม่ทำอะไรเลย
อันนี้
ไม่ใช่ขาวเพื่อนไม่ใช่ขาว ขาวมันยังผมไม่เห็นมันปาดใครเลย อะไรนะ ผมมันนี่ ผมเกาะมันอยู่อันนี้บอกเลยเกาะตั้งแต่ต้นเกมแล้วด้วย ไม่เห็นมันทำอะไรเลย เห็นมันทำแต่ภารกิจอะแล้วก็วิ่งไปเปิดไฟเปิดอะไร เชื่อผม
ถ้าเป็นเหลือถ้าตอนนี้ถ้าเหลือแฝง2คนมันน่าจะจบได้ละเพราะมันเหลือ3-2
ไม่ใช่ขาว
งั้นเอาฮันนี่ออกไปเอาฮันนี่ออก เอาฮันนี่ออกไป
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิ
เอาฮันนี่ออกไปเลย
กดข้ามไปก่อนนะ แสดงว่าอยู่รอดก็ไม่อยู่ตามที่สีม่วงบอก เฮ้ยผมแฮกเกอร์ได้ว่ะทุกคน แฮกเกอร์แบบไม่ต้องไปแฮก สวยสวยเลยทีนี้เดี๋ยวผมวิ่งไป ตรงเก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวไปยิงอุกกาบาตก่อนครับทุกคน ไปยิงอุกกาบาตก่อนแล้วก็ค่อยนี่ เฮ้ย สีขาวมันจะฆ่าผมหรือเปล่า เป็นอาจารย์แน่เลยขาวเนี่ย ใช่ไหม ไอ้น้ำตาลไม่แก้ไฟไอ้ห่าเอ้ยไอ้น้ำตาลไม่แก้ไฟ วิ่งไปวิ่งมาทำไมอ่ะ มีน้ำตาลไม่แก้ไฟทุกคน
น้ำตาลกับแดงอ่ะ ต้องคัดแล้ว เมื่อกี้ผมอยู่กับขาวไอ้ม่วงเป็นนายอำเภอใช่ป่ะมันวิ่งมาปาดขาวมันตายเองอ่ะ เออ เนี่ย ต้องคัดแล้วแดงกับน้ำตาลอ่ะ ใคร
ก็ผมเอาแฝงออกอ่ะโอ้โห
เออไม่ใช่นะ ผมเห็นแดงมันไม่ไปแก้ไฟอะเห็นแดงมันยืนนิ่งๆอ่ะแดงมันไม่ยอมไปแก้ไฟอ่ะผมเห็นแล้ว ถ้าแดงไม่จบเอาผมเลยแดงมันไม่ยอมแก้ไฟอ่ะ
แดงไม่จบไงเอาน้ำตาลไปน้ำตาลก็ไม่แก้ไฟนะผมเชื่อใจขาวนะขาวไม่น่าจะเป็นเพราะเมื่อกี้ขาวอยู่ตรงห้องเกาะผมเห็นรอยเท้าอยู่ เอาน้ำตาลไปผมเอาแฝงออกให้หนึ่งตัวแล้วน่ะไอ้เงินอ่ะมันเป็นแฝง เหลือน้ำตาลคนสุดท้ายเนี่ย
ถ้าไม่ใช่ผมเอาแดงไปก่อน
เอาน้ำตาลไปจบเกมแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่น้ำตาลน่ะด่าผมได้เลยจะเชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่นะผมบอกแล้วน้ำตาล สวย ผมว่านะมันไม่น่าเป็นอ่ะมันน่าจะยิงสีขาวตายเอง สวยครับทุกคนตบมือน้ำตาลไม่แก้ไฟ
นายอำเภอจ้วง
ถ้าน้ำตาลมันไม่ใช่นะด่าผมได้เลย CoCodp บริการเติมเกมซุปเปอร์ซัทที่ผมไว้วางใจสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง CoCodp ยังมีบริการเติมเกมอีกมากมายเช่น Mobile Legends Genshin Impact PUBG Mobile Honor of King เป็นต้นหรือจะเป็นบริการเติมเหรียญไลฟ์สดเช่น Bigo Live Poppo Live Nimo TV เป็นต้นใช้เพียงแค่เลข UID ในการเติมเท่านั้นและ CoCodp ยังมีฟังก์ชันให้เลือกเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะครับเติมให้คุ้มเติมให้ฉลาดต้องที่ CoCodp เท่านั้น ตอนนี้เราได้แล้วนะบทบาทแฮกเกอร์ขนาดเอาบัตรมายังมีหลุดเลยนะครับทุกคน โอ้โอมีทั้งตัวป่วน spy แล้วก็เกรแจ็คนะครับ เดี๋ยวผมไปทำ quest ไอ้ตรงนู้นดีกว่า โอเคไปทำ quest ตรงนู้น ไม่รู้ว่าสีม่วงบทอะไรนะแต่ว่าผมดื่มกระป๋องน้ำก่อนแล้วกัน โอเคดื่มกระป๋องน้ำเสร็จแล้วก็ มีย้อนอู้ย้อนไวมากเลย ย้อน8วิด้วย สวยเลยแบบนี้สวยเลย แล้วก็แฮกดู มีใครตายไหม สีส้มกับสีทองสีทองวิ่งมาป่าดนะสีขาวอยู่ตรงห้องสื่อสาร สีม่วงยืนดาวน์โหลดอยู่ โอเคครับผมว่าสีทองน่าจะเป็นนะสีทองกับสีขาวแล้วมั้ง ผมว่าทองไม่ทองก็ขาวนะแต่ว่าทองอ่ะเป็นแน่ๆ โอเคสวยทองเป็นครับ
อืม
ทองหนึ่งคน
ไอแดงเขาไปเกมแบบขาวใช่ไหมแดงกับขาว มัน มันไป ใช่ไหมก็มันน่าจะเหลือไม่กี่คน ไม่แดงไปด้านนู้นกับขาวก็คือแบบเป็นคนดีชัวร์
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าเขาไม่ปาดกัน
ใช่สีทอง
เพราะมันน่าจะมีหลายคนอยู่นะ
สีทองเป็นสีทองเป็น
เออเดี๋ยวผมสงสัยเออ
สีทองเป็นละหนึ่งคนแล้วครับเป็นตัวป่วนแน่นอน
ผมว่าผมจะเดาไอ้ น้ำตาลเก
ทองชอบเอาบทบาทแฝงมานะบททองมาก่อนเลยครับ ถ้าจบเกมทองไม่ใช่นะผมให้เตะเลย
เฮ้ยเหี้ยเจอคนดังว่ะ
กะกะ
เดามาดิเดามามึงตายเองอ่ะ
เอาทองก่อนทองก่อน
มึงไปเดาไอ้ทองดีกว่าไป
ทองก่อนทองก่อน
เออผมจำเสียงพี่ได้เลยครับพี่ชิน นี่พี่ชินนี่หว่าผมจำเสียงพี่ได้เลย นะใช่ไหมพี่ชิน
กูไม่อยากผมเป็นอยู่รอดผมจะขายแฝงให้ตัวหนึ่งแล้วกันนะเออตอนแรกผมก็อยากอยู่เงียบๆแล้ว
อ๋อ
ก็ ไอ้เก๋กับแบ็คไอ้เก๋กับไว้ก็ ไอ้ฟ้ามิ้นเป็นแฝงนะ มันปาดโลกผมคุณก็เสี่ยงเดาเอาเองใครจะแม่นกว่ากัน
ฟามินแฝง
ฟ้ามิ้นเป็นแฝงนะเออเดาได้เลย ผมเป็นเหยื่อรอด
อุ้ยมันเสมอได้ไงวะผมบอกให้โหวตทองก่อนทำไมมันไม่ฟังกันวะไม่ฟังแฮกเกอร์อย่างพี่วะน้องๆ ไม่อยากตบปุ่มเลยอ่ะ โอเคตบปุ่มเลยดีกว่า ผมเสียสละปุ่มผมเลยนะ แต่ที่จริงเราไม่ต้องตบก็ได้นะครับ แต่ว่าเราเสียสละเลยแล้วกัน เฮ้ย ฟังผมดิผมเป็นผู้คุมเนี่ยผมซูมดูอยู่ไอ้ทองมันปาดแล้วก็วิ่งไปห้องปฏิกรณ์ เอาไปเอาทองไปผมอุตส่าห์ยังไม่บอกบทผมละ
ผมเป็น เออ
<laughs>
spy นะ
มันต้องเข้าโหมดโหดนิดนึง
ทำแบบ
ไอ้พวกนี้มันไม่รู้เรื่อง
แล้วทีนี้ทองไอ้ทองเอาไอ้ทองไปไอ้ทองตัวป่วน
ทองไปจะกลัวอะไรสปงสปาย
เอาทองไป
อุ้ย
ทองไปหรือไม่ทองก็จะโดนเดาแล้วก็โหวตไอ้มิ้นไป เออพอทองโดนเดาแล้วโหวตไอ้มิ้นไป
ประมาณนั้น
จะมาเดาผมได้ไงผมเป็นผู้อยู่รอดเออผมน่ะอยู่ด้านบนใช่ไหม ไอ้สีฟ้ามิ้นท์น่ะตอนแรกมันไปปาดไอ้สีชมพู
แล้วก็เป็น spy เหรอ
แล้วมันก็วิ่งวิ่งมานะแล้วมันก็ปลอมไอ้สีชมพูผมก็เจอมันพอดี
ทองไป
เออ ไอ้สีทองไอ้สีแดงอ่ะมันน่าจะเห็นตัว
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ละ
spy นั่นแหละ
ไม่ใช่ละ
ไอ้มิ้นท์น่ะมันเป็นแน่ มันเป็นผู้อยู่รอด
ไม่ใช่ผมว่าขาวอยู่รอด
เดี๋ยวๆน้ำเงินว่าไอ้ขาวใช่ไหม ไอ้ขาวมันไปกับแดงถ้าไอ้ขาวเป็นจริงไอ้ขาวมันปาดแดง ตรงที่ตรงนั้นแหละเออ
ขาวอยู่รอด
โอ้ยอยากจะถามอะไร
<laughs> บอกได้ไหมขาวอยู่รอด
ผู้อยู่รอดอะไรปาดคนได้อะเออ ผู้อยู่รอดอะไรปาดคนได้เขาถามหน่อยดิ
เออ เอาทองไปเอาทองไป
เขาบอกว่าผมเป็นผู้อยู่รอด
อยู่รอดตัวปลอม ไม่
พูดเลยไม่เชื่อผมเป็นผู้อยู่รอด
ไม่ ปลอม
เออเอาอยู่รอดอะออกไปเลยเอาอยู่รอดออกไป
อยู่รอดตัวปลอมผมไม่อยู่รอดตัวจริง ผมอยู่รอดตัวจริงครับมันอยู่รอดตัวปลอม
เออเรียบร้อยผมว่าน่าจะจบเกมแล้วมั้งเกรแจ็คน่าจะตายไปแล้วนะ เนี่ยสีส้มกับสีชมพูตัวสักตัวเป็นเกรแจ็ค ถ้ายังไม่จบเกมแสดงว่าเกรแจ็คก็เหลือ1คนนะก็ยังก็ปานไม่ได้แหละทำ quest ได้สบายเลย อ่ะโอเคไม่จบแสดงว่าเหลือเกรแจ็คนะ โอ้ผมว่าแพ้แล้วมั้งเนี่ย โอเคเกือบแพ้เกือบแพ้
บ่นอยู่นั่นแหละ
อ่า มา
ว่า
โอ
บ่นบ่
เออ
้
นอยู่
สวย
เอ้
ใครยิงวะ
บ่นแล้วหมาบ่นแล้วหมา
แก้เลย
ใคร
บ่นบ่น
เออ
ยิงวะ
บ่น
พี่
เออ
บ่นบ่นเอ้ยหมาบ่น
คนดังเหรอ
แล้วเมื่อกี้ใครยิงอ่ะ
ไว้หมาบ่นไว้ตายแล้วหมาบ่น
เออ
โอ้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 ปิดไมค์ก่อน
ความยุติธรรม จะไม่ทรยศตัวมันเอง
อ๋อสีม่วงยิงสีม่วงยิงใครอ่ะ ม่วงยิง ม่วงยิงเหลืองโอเคเหลืองเป็นเกรแจ็คโอเคก็จะประมาณนี้นะครับก็หากใครที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ